สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูก วันนี้ป้าบัวจะมาแกงนะคะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ต้มค่ะ หน่อไม้ต้มที่ป้าบัวต้มใส่ตู้เย็นไว้ป้าบัวจะมาแกง ใส่เห็ดขอนขาว ดอกสลิดข้างทาง กระเจี๊ยบค่ะ บวบหอมค่ะ อีตูที่ป้าบัวปลูกไว้นิดหน่อย ชะอมนิดหน่อย ยอดมะระขี้นกป่าค่ะเนี่ยค่ะ มาจ้าเรามาแกงกันเลยจ้า น้ำยานางป้าบัวปั่นเนาะใส่ กระทะไว้แล้ว เรามาแกงใส่กระทะ เปิดแก๊สนี่เปิดแก๊สเปิดแก๊สเปิดแก๊สแล้วค่ะ ว้าว เปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว หัวใจสำคัญก็คือเนี่ยค่ะพริก พริก หอมเกลือค่ะใส่ ตะไคร้ป้าบัวก็อาศัยทุบใส่ไปแล้วเนี่ยค่ะ น้ำยานาง ฮะ
เย็บ
อืม
เย็บปาก
โอ้ได้เย็บเลยตีกัดเยอะอือ
อืม
กี่กี่เข็มอะ
บดูเหมือนกันที่จะ
เหรอ
ที่จะช้าเลย
อืมต้องพอเลือดออกเยอะนะเนาะ
อืม
โอ้
พยาบาลเขาว่าไปดูปากดูดูปากใครมาเนาะ
อ่า
หยุด ยังไม่หยุดเลยเนี่ย
เราไม่ต้องรอเดือดนะคะเนี่ยค่ะใส่ไปเลยเนาะหน่อไม้ ค่ะ ใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ ป้าบัวทุบๆใส่ <laughs> อยากกินแบบนี้ค่ะอยากกินแออเป็นชิ้นใหญ่ๆคงโลงเคงเลง คงโลงเคงเลง ทุกคนแกงเป็นกันหมดแล้วเนาะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ เห็ดใส่บวบใส่ อะไรนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านี่มันเป็น ปลาร้า นี่ลูกสาวซื้อมาใส่ส้มตำป้าบัวก็จะใส่ ใส่แกงลงไป ใส่น้ำแกงลงไป ปกติป้าบัวก็ไม่ค่อยกินปลาร้าเนาะแต่ว่าแกงหน่อไม้นี่มันขาดไม่ได้ค่ะใส่ใส่นิดหน่อย นะคะ ไม่นิดละเอาเอาเอาให้หมดเลยค่ะนี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะ สองสารพีหมดละค่ะหมดละ ป้าบัวไม่ค่อยกินปลาร้านี่ค่ะ นี่ ใส่ อุ้ยเดือดดุบะบุบะบุบะแล้ว แล้วก็ใส่บวบหอมลงไปค่ะ
น้ำผึ้งเดือนห้านะจ๊ะ
ใส่บวบหอมลงไป
เขาสั่งมาเขาเอามาให้ฟรีๆ
นะคะ หน่อไม้นิดหน่อยเนาะ เราอยากกินยังไงก็ทำไปค่ะทำไปนี่ ใส่บวบลงไปแล้ว ใส่เห็ดขอนขาวเห็ดขอนขาวยี่สิบบาท ใส่ลูกโดดอ่อน <laughs> ปิดไว้สักแป๊บ หัวใจสำคัญในการแกงผักแกงหน่อไม้ก็คือเกลือกับ เกลือกับน้ำปลาร้าผงชูรสแค่นี้ค่ะประมาณนี้เลยนี่ โอ้ยกระทะบานเลยเนี่ยป้าบัวแกงทำอะไรกินนะมันทำไมทำเยอะจัง <laughs> อันนู้นนิดอันนี้หน่อยค่ะอันนู้นนิดอันนี้หน่อยอ่ะ แล้วแล้วทีนี้เราก็จะให้ กระเจี๊ยบสุกค่ะให้กระเจี๊ยบสุกให้บวบสุก นะคะ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนอุ้ย โดนปิ้งปิ้ง ปิ้งปังปิ้งปัง อันนี้เป็นสลิดอยู่ขึ้นเป็นสลิดป่าอยู่ข้างทางป้าบัว ไปตลาดเนาะก็เห็น ยานางป้าบัวเก็บยานางมาด้วยก็เห็นดอกสลิดก็เก็บดอกสลิดมาด้วยนี่เป็นสลิดป่าค่ะนี่ ดอกขจรนั่นแหละแต่มันเป็นขจรป่าถ้าขจรบ้านจะดอกใหญ่ นะคะ ดอกขจรดอกสลิดค่ะ ถ้ามีเยอะๆนี่นึ่งหรือว่าเอามาทอดใส่ไข่หรือมา ผัด อร่อยอร่อยค่ะ เดือดบุบุแล้วนี่ว้าว ว้าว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  อืมอืม อืม แกงให้สุกๆให้ผักสุก นะคะ เราใส่เกลือเนาะเกลือแล้วก็น้ำปลาร้าไปแล้ว เกลือและก็น้ำปลาร้าไปแล้ว หัวใจสำคัญอีกอย่างนึงก็คือนี่ค่ะ ผงชูรส ป้าบัววันนี้ขอใส่สักสองช้อนนะคะ นี่ค่ะ อ้าวเนี่ยค่ะ เจมโจนเจมโจน น้ำน้อยๆ บุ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  ไม่ใส่ข้าวเบือนะคะไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่มีไม่ใส่ค่ะ นี่ แกงผัก แกงผักแกงเห็ดแกงหน่อไม้ หัวใจสำคัญก็ปลาร้าค่ะปลาร้าและเกลือค่ะแล้วก็ผงชูรส แค่นี้แหละ ก็อร่อยแล้ว เดือดแบบนี้มันก็สุกแล้วนะคะอ่ะป้าขอชิมหน่อย อร่อยมากๆอร่อยมากๆค่ะ โทรศัพท์ร้อนอ่ะ ขอให้กระเจี๊ยบสุกนิดนึงค่ะ กระเจี๊ยบสุกแล้วนี่กระเจี๊ยบสุกแล้ว แล้วก็ ใส่นางเอกลงไปค่ะ ใส่นางเอกลงไปเนี่ยค่ะ ใส่นางเอกลงไปนี่ ใส่ชะอมลงไปแล้วหอมหอมค่ะนี่ อาหารเพื่อสุขภาพมาเลยจ้าคนละถ้วยละถ้วย มาเลยจ้าคนละถ้วยละถ้วย มามาด้านนี้ป้าบัวจะตักให้ดู ตักให้ดูนะคะ ว่ามันอร่อยน่าอร่อยขนาดไหน นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ บวบหอม เนี่ยค่ะมาจ้ามาจ้ามาทานข้าวกับป้าจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะช่วงนี้ยุงลายเยอะฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ